ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของอาวิธุระบรัณฑิตต่อไปแต่แต่ว่าวันนี้อาตามาต้องขออภัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสักนิดหนึ่งเพราะว่าการที่พูดมาในวันก่อน มันเป็นการเร่งรัดจริงๆเพราะว่าเทปบันทึกเสียงขาดมาเป็นเดือนๆการเร่งรัดก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยๆการใช้สมองก็ไม่ทันกับเวลาสำหรับเรื่องของท่านวิทุระบัณฑิตนี้มีตอนหนึ่งจัดว่าเป็นตอนสำคัญคือเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้น มันเป็นวันที่เรียกว่าอ่านกันตามหนังสือจริงๆไม่มีการวินิจฉัยแต่ว่าเรื่องที่จะวินิจฉัยก็เห็นว่าไม่ควรวินิจฉัยเหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าของท่านดีอยู่แล้วถ้ามีอะไรไปต่อเติมข้าเข้าบางทีอาจจะเป็นการทำลายความดีคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า แต่สำหรับวันนี้ขอย้อนต้นอีกนิดหนึ่งที่ตรงที่ว่าเมื่อท่านพระราชาโกรพยะเขอต่อท้ายเลยนะเมื่อพระราชาท่านโกรพยะตอนต้นตอนที่ปุณณกยักษ์จะต้องการท่านวิธุระัณฑิต ท่านให้สัญญากับวิธุระบัณฑิตว่าการแพ้คราวนี้หรือว่าถ้าหาว่าพนันสกาแพ้จะต้องการอะไรท่านก็ให้เว้นไว้แต่หนึ่งพระองค์ท่านสองพระมเหสีแล้วก็สามสเวกชัดรั้นเมื่อท่านแพ้เข้าจริงๆก็ปรากฏว่ามิธุปุน,นกยักษ ต้องการท่านวิธุระบัณฑิตพอบอกว่าต้องการวิธุระบัณฑิตท่านก็ใจหายท่านยังไม่ได้บอกแกค,คุณนักกยกว่าวิธุระบัณฑิตเนี่ยเหมือนกับตัวของฉันแล้วก็เหมือนกับคนของท่องประเทศทั้งประเทศท่านนี้เพราะว่าท่านเป็นแก้วมณีแก้วมณีอันสดใสทำจิตใจคนให้เบิกบานต่อมา เนอการที่แสดงออกแบบนี้ก็แสดงว่าท่านมีความกตัญญูรู้คุณแกวิทุระบัณฑิตที่มีเป็นผู้ทรงธรรมและก็สอนธรรมบคุคคลให้มีความสุขจะหาว่าท่านเป็นคนปรับสัตว์ปฏิบัติสัตว์จะหมายความว่าเป็นคนกลับกรอกก็ยากอยู่เพราะว่าวิทุระบัณฑิตเป็นหัวใจของคนทั้งประเทศก็เป็นความหวังดี แต่้ไดว่ามาตอนที่ปุณณกยักษ์ถามวิทุระบัณฑิตว่าท่านเป็นเพื่อนหรือท่านเป็นทาสหรือท่านเป็นมิตรที่ดีของพระราชาท่านวิทุระบัณฑิตก็บอกว่าเราเป็นทาสโดยกาเนิดทั้งนี้ถ้าฟังไปแล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีเจตนาดีทั้งสองฝ่ายแต่ว่าฝ่ายแรกจะพูด กลับกรอกจากความเป็นจริงไปบ้างแต่ก็เป็นการหวังดีอีกรายการหนึ่งมุ่งในธรรมปรารถนาแย่สงเคราะห์ให้กุคนอื่นทั้งหมดมีความสุขด้วยเป็นว่าถึงแม้ว่าท่านจะพลาดสัจจะไปนิดหนึ่งแต่ก็โดยการหวังในธรรมนักธรรมนี่เขาปฏิบัติกันอย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท คติขอนักปฏิบัติในธรรมเขาถือว่าหนึ่งเราจะยอมเสียทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะแล้วก็ถ้าจำเป็นเราจะยอมเสียอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตถ้ามีความจิตจำเป็นจริงๆเราก็จะยอมเสียชีวิตเพื่อรักษาธรรมฉะนั้นพระเจ้าโกรพยะ ท่านพยายามยอมเสียทุกอย่างแม่แต่ศักดิ์ศรีแต่เพื่อรักษาวิทุระบัณฑิตไว้เพราะว่าวิทุระบัณฑิตเป็นผู้ทรงธรรมคนในประเทศนั้นจะมีความสุขก็เพราะว่าท่านวิทุระบัณฑิตนี่ธรรมรดาญาติโยมพุทธบริษัทเห็นน้ำระไทยของท่านท่านยอมเสียเพื่อคนดีเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ไพศาล นี่ถ้าเราจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งล้วก็ต้องเห็นน้ำพระทยัยของพระเจ้าตากสินมหาราชและก็สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทั้งสองท่านนี่ก็ยอมเสียศักดิ์ศรีด้วยประการทั้งปวงเป็นอน,นว่าพระเจ้าตากสินยอมเสียศักดิ์ศรีในอันดับแรกที่ทำตนเหมือนขนบ้า แล้วก็ยอมเสียศักดิ์ศรีคือยอมเสียยศตำแหน่งคือความเป็นพระราชาสำหรับสมเด็จพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกก็อยอมเสียศักดิ์ศรีในฐานะที่ตนต้องมีคนเข้าใจว่าเป็นขบฏแต่ได้ว่าความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทำวยด้วยเจตนาดีทั้งนี้ก็เพราะว่าในระหว่างนั้นประเทศไทยเราเป็นหนี้เขามาก และก็เป็นหนี้พ่อค้าแบบประชาชนเงินต้นจะไม่มีให้เขาแถมเงินปลายคืนดอกเบีย้ยเขาก็จะมาเก็บเพราะเก็บทั้งเงินต้นและเงินปลายถ้าเงินที่มีอยู่ถ้าให้ไปก็หมายความว่าไทยเราทั้งชาติจะไม่มีเงินใช้คดีาการทั้งหมดพระเจ้าตต่สินไม่มีเงินจ่ยายจะต้องทํำยังไงก็ต้อง อันเป็นว่าต้องทําเป็นแบบเปลี่ยนแผ่นดินถ้าจะเปลี่ยนแผ่นดินคือเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินเฉยๆเขาจะเชื่อได้ยังไงเขาก็ถือว่ายังมีสิทธิ์ในการทวงนี่การเป็นหนี้พระเจ้าตัดศินเป็นหนี้เป็นผู้เซ็นสัญญาฉะนั้นก็ต้องตัดสินพระไทยยอมยอมเสียชื่อยอมเสียตําแหน่งพระราชา แกล้งทำเป็นบ้าแล้วก็ให้พระเจ้าอพระพุทธสมเด็จพระยอดฟ้าจับจับแล้วก็สั่งประหารชีวิตสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าในตอนแรกท่านไม่ยอมปฏิบัติตามเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีแต่ถ้าว่าพอทราบเนื้อแท้ความจริงก็ได้ก็กจำใจจำเป็นจำจะต้องทำ <c oughs> และเป็นการตกลงกันในการคราวนั้นว่าการไปตีเขมงคราวนั้นให้อพระราชโอรสของพระเจ้าตากสินไปด้วยถ้าตีได้ก็ให้ลูกชายท่านคลองอยู่ที่นั่นนโยบายทั้งหมดนี่ทำเพื่อชาติเป็นนักเสียสละแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆการที่พระเจ้าตากสินต้องถูกลงพะชน ตอนนี้ในเมื่อเบื้องต้นมันเป็นนโยบายตอนหลังก็เป็นนโยบายเหมือนกันภายหลังจึงมาทราบกันว่าพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ได้ทรงสิ้นพระชนแต่ไท้ว่ากลับเป็นนักบวชที่ทรงทำจำศีลอยู่แห่งหนึ่งในเขตนครศรีธรรมราชนีน่แ่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทคนไทยเราที่ดี แต่ว่าต้องเสียชื่อเสียงยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อชาติและปวงชนชาวไทยมีมาแล้วตอนนี้เราก็ไปมองเข้าไปเจ้าโกรพยะกบิทุระบัณฑิตบ้างถ้าเจ้าโกรพยะก็ยอมเสียชื่อเพื่อหวังจะได้ป้องกันวิทุระบัณฑิตไว้แต่ว่าท่านวิทุระบัณฑิตก็ดีเหลือใจเป็นผู้ทรงธรรมจริงๆ ทั้งท่านที่รู้ว่าตัวจะต้องจากลูกจากเมียจากประเทศชาติจากพระราชาอันเป็นที่รักแต่ก็เพื่อรักษาสัจจวาจาจึงได้บอกความจริงกับวิทุระกับปุณละกยักษ์ว่าเราเป็นทาสถึงแม้ว่าพระราชาจะคิดยังไงก็จำยอมเพื่อรักษาธรรมตอนนี้ท่านเป็นคติดีตอนนี้ก่อนที่เมื่อพระพ เมื่อวิธุระบัณฑิตจะต้องไปกับปุนณกยักษ์พระราชาจเนขอความเมตตาจะวิธุระปุนณกยักษ์ว่าไหนไหนท่านบัณฑิตจะต้องไปกับท่านแล้วจึงได้ถามความจึงได้ถามการปฏิบัติเพื่อเครว่าคือฟังธรรมะเป็นครั้งสุดท้าย <c oughs> ในเรื่องเครว่าผู้ครองเรือนจะต้องปฏิบัติอย่างไง อาตามาเห็นว่าเรื่องนี้มีความดีมาก <c oughs> แล้วก็ถ้าจะถามอาตามาเองอาตามาเองก็ไม่มีความสามารถจะอธิบายได้อย่างนี้จึงขอย้อนถอยหลังไปั้งหนึ่งเพื่อการฟังก็เพื่อหวังการประโยชน์เราไปการทีสองการพูดให้บันดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังก็ไม่ได้หวังชื่อเสียงไม่ได้หวังผลประโยชน์ในการเงินการทอง ต้องการให้บรรดาแทานผู้ถบริษัทได้ทราบชัดว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาพค,คือพระพุทธเจ้าของเราทรงบัดมาในโลกเพื่อต้องการความสุขแก่ปวงชนชาวโลกทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตม่ไมุ่งเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งตอนนี้ไปก็ขอนำมาเรื่องราวเรื่องความเป็นครรวาต ที่ท่านมีธุระบัณฑิตหรือว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเกิดเป็นธุระบัณฑิตในชาตินั้นเปน็นอนว่าเมื่อพระราชาทรงถามว่าขอท่านจงนแสดงแก่เราในในเรื่องครวาดจะต้องครองเรียนทำยังไงมันจริงจะต้องเป็นมันจริงจะเป็นความสุขฟังท่านอีกครั้งหนึ่งในญาติโยมพระธบริษัท ท่านมิท้าวิทุระบัณฑิตจึิได้กราบทูลว่าผู้ที่เป็นกระหัตอยู่ครองเรือนจะต้องประพฤติอย่างไรจึงจะปลอดโปรง่งจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดีเว้นจากความเบียดเบียนมีคำสัตว์เวลาละจะโลกนี้ไปแล้วจะได้ไม่เศร้าโศก ท่ามีธุระบัณฑิตว่าผู้ครองเรียนไม่ควรครบหญิงสาธารณะเป็นพัญญาตอนนี้ต้องคิดนะคำว่าหญิงสาธารณะนี่หมายความว่าเป็นผู้ขายตัวท่านบอกว่าคนขายตัวประเภทนี้ไม่ควรจะเอามาเป็นพัญญา แต่ว่าความหมายนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นครวาดย่อมรู้ว่าจะมีดีและไม่มีดีเป็นประการใดสำหรับอาตมาเป็นพระก็ไม่เคยเข้าใจไมนกันเรื่องนี้เป็นเรื่องของท่านเพราะความเป็นครวา่าในพระรู้ได้ยากและต่อไปท่านกล่าวว่าไม่ควรบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่ผู้เดียว จุดนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าการบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่ผู้เดียวเนะี่ยคนอื่นเขาจะมองไปในแง่ร้ายว่าเราเป็นผู้มกักมากในรสอราหารอย่างหนึ่งในราการหนึ่งถ้าเรากินอร่อยคนเดียวมันก็ไม่เป็นสุขเพราะเป็นที่ระเกงข้าพเค้าที่ร่วมกินด้วยกันตามพระบาลีบทหนึ่งที่มีอยู่ว่าเนกาสีละปาเตสุขขัง การกินคนเดียวไม่มีความสุขถ้าเรามีอะไรกินแบ่งคนนั้นบ้างแบ่งคนนี้บ้างถึงแม้ว่ามันจะไม่พอกับการบริโภคให้อิ่มแต่ก็เป็นการได้กำลังใจของบุคคลที่เราแบ่งให้เป็นการสร้างความรักแด้การสร้างความสามคัคคีความเป็นอยู่มันก็เป็นสุขอีกจุดหนึ่งที่บอกว่ารักษาศีล และประพฤติตามทํานองครองธรรมสีลนี้เป็นปัจจัยของความสุขของคนทุกคนหรือว่าคนทุกคนหนึ่งไม่ต้องการให้ใครมาทําลายชีวิตของเราสองไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สินของเราสามเราไม่ต้องการให้ใครมาแย่งคนรักของเราและก็สี่เราไม่ต้องการฟังคําเทศ ข้อห้าเราไม่ต้องการบ้าในเมื่อเราไม่ต้องการอย่างนั้นคนอื่นเขาก็ไม่ต้องการอย่างนั้นในเมื่อต่างคนต่างไม่ทําลายชีวิตซึ่งกันและกันไม่เป็นทุษร้ายิซึ่งกันและกันไม่ลักไม่ขมโมยไม่ค่อยโกงกันไม่แย่งคนรักกันพูดแต่วความจริงมีสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์ คนประเภทนี้อยู่ที่ไหนก็มีความสุขที่นั่นแลในราการต่อไปท่านบอกว่าจงประพฤติตามทํานองครองธรรมประพฤติตามทํานองครองธรรมนี่ถ้าหักครวาตก็ควรจะเป็นสังฆะวัตโทสีคือหนึ่งทางการให้มีการสรงเคราะห์ยื่นโยนกันด้วยปัจจัยคืออมิตรเ้กสิ่งของ เขาขาดเราให้เราขาดเขาให้ใจมันก็เป็นสุขรายการที่สองปิยวาจาเวลาที่จะคุยกันก็คุยกันด้วยวาจาไพเราะวาจาใดที่เป็นเครื่องสะเทือนใจคนอื่นเราไม่กล่าวอันนี้ก็เป็นปัจจัยให้สร้างความรักความสามัคคีแะะรายการที 3, ร่สามอัธยา ช่วยทำการงานกันทุกอย่างถ้าไม่เกินความสามารถของเราสี่สมานัตตาเราไม่ถือตัวเกินไปนี่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามทํานองครองธรรมของคราวญาซึ่งเป็นของทำง่ายๆเป็นการรักษากำลังใจซึ่ง,งกันและกันนี่การเป็นคราวญาก็เป็นเหตุให้ทรงความสุข ในข้อต่อไปท่านบอกว่ารักษาวงตระกูลไว้ให้วัฒนาถาวรคำว่ารักษาวงตระกูลให้วัฒนาวัฒนานี่แปลว่าเจริญถาวรแปลมั่นคงก็หมายความว่าจงรักษากันไว้ด้วยความสามคัคคีมีคติคือสังขาวัตถุมีศีลมีทานแล้วก็มีพรหมิหารสี่ประจําใจ พระมิิหารสีก็ได้หนึ่งเมตตาต่างคนต่างรักกันสองกรุณากราุณาต่างคนต่างสงสารกันเกื้อกูลกัน4มุทิตาต่างคนต่างไม่อิฉาดิสยาสิ่งกันละกันและก็ห้าอมเบขาทกรณีใดๆไม่เกิดขึ้นซึ่งความโกรธจะมีขึ้น การเพียงพรำของพวกเดียวกันจะมีขึ้นวางเฉยไว้ก่อนจะเพิ่งเอาโทษเอาไว้มาพูดกันเมื่อเวลาหายโกรธจะมีประโยชน์ในความสามัคคีสร้างความเป็นสุขกายสุขใจให้เกิดขึ้นข้อต่อไปเร่งกล่าวว่าไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างคำว่าไม่ประมาทนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกสาาทรงสรรเสริญมาก เพราะความประมาทเป็นทางของความตายคำว่าไม่เป็นไรในการครองชีพคำว่าไม่เป็นไรในการระมัดระวังรักษาทรัพย์สินคำว่าไม่เป็นไรในการประสานความสามัคคีจงอย่ามีขึ้นจงคิดไว้เสมอว่าถ้าความประมาทพลาดพลั้งมีเมื่อไร่ไม่ระมัดระวังความดีไว้ความชั่วมันจะปรากฏ นั่นมันจะมีผลเป็นทุกข์ท่านบอกว่าไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุมีผลเป็นไปตามความยุติธรรมถ้าเสีอธรรมนึกถือธรรมเป็นใหญ่แล้วก็ต่อไปท่านบอกว่าไม่แข็งกระด้างต่อผู้ใหญ่แม้ตัวนี้ในะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมันเป็นสเสน่ห์มหาศาลอภิจายนกรรม ทำเป็นเครื่องอ่อนน้อมเป็นการสร้างความเป็นมิตรเป็นการสร้างเมตตาบางท่านที่หาแต่กรุดเมตตาหากระถาเมตตาหาแป้งเมตตาแล้วหาอะไรต่ออะไรเมตตาใช้วิชาความรู้สร้างความเมตตาเป่ากระถาคมมันประโยชน์น้อยหรืออาจจะไม่มีเลยแต่ว่าท่านเป็นคนแข็งกระด้าง แต่ว่าท่านเป็นคนอ่อนโยนมีความเคารพนบนอบให้การเคารพต่อผู้ใหญ่ไม่แข็งกระด้างหากว่าผู้ใหญ่จะพลาดพลั้งไปบ้างเราก็ไม่ดึงดันถือว่าเราวิเศษกว่าบางทีเราท่านสั่งอะไรมาถ้บาบังเอิญเป็นการบังเอิญที่การสั่งของท่านพลั้งพลาดจากความเป็นจริงตอนนี้เราจะใช้ยังไง ถ้าปฏิบตัติตามไปเราก็พังถ้าไม่ทําตามท่านถือว่าเป็นการขัดคําสั่งอันตรายมันก็จะเกิดก็ต้องใช้วิธีโบราณโบราณท่านบอกว่ามีนายทหารท่านหนึ่งท่านแม่ทัพสั่งให้เครื่องกำลังเข้าตีฆาสิกตอนนี้ท่านแม่ทัพท่านอยู่หลังทัพ ท่านไม่ได้เข้าใจเรื่องหน้าทับไม่เห็นความเป็นจริงข้าศึกมีกำลังเข้มแข็งมากแต่เครื่อนกำลังเข้าไปก็ไม่ต่างอะไรกับแมลงเม่าจะเข้ากองไฟตอนนี้ทำยังไงท่านนายทหารผู้นั้นถ้าจะคัดค้านก็เป็นการแข็งกันด้านต่อผู้ใหญ่ท่านจะเล่าความเป็นมาของข้าศึกให้ท่านแม่ทัพทราบ แล้วก็ท่านก็หาหรือด้วยปัญญาของท่านว่าทำอย่างนี้จะดีไหมครับทำอย่างนั้นจะดีไหมครับในที่สุดท่านแม่ทัพเห็นชอบโดยสั่งตามนั้นเมื่อท่านรับคำสั่งเอาอไปแล้วแทนที่ท่านจะไปประกาศข่าวสารว่าท่านแม่ทัพสั่งการแพรงพระราช เนื้อแท้จริงๆนะไอ้ที่จะทําอย่างนี้ที่เราได้เปรียบกับข้าศึกเป็นเรื่องของฉันถ้าไม่ได้พูดอย่างนั้นท่านกล่าวแก่ทหารทั้งปวงว่าอันนี้เป็นความหิงของท่านแม่ทัพเป็นมันสมองของท่านแม่ทัพเป็นอะไเป็นเรียกว่าเป็นปัญญาที่เฉลียวฉลาดยของท่านแม่ทัพพวกเราจรึงจะชนะข้าศึก ถึงแม้ว่าเราจะมีกำลังน้อยแต่ถ้าว่าแม่ทัพมีความเข้มแข็งมีความละเอียดอ่อนในด้านความคิดแล้วก็มีความเฉลาดในปฏิพันธ์ปัญญาอย่างนี้พวกเราจึงจะปลอดได้จึงได้ปลอดภัยนี่เป็นอนุว่าเวลาที่แต่งค้านผู้ใหญ่ก็ไม่โกรธเมื่อผู้ใหญ่ได้ฟังถ้อยคำที่ท่านไปสรรเสริญทั้งท่าที่เป็นความคิดของท่านเอง ผู้ใหญ่ก็ทราบว่าความคิดนี้เป็นความคิดของผู้น้อยแต่ในเมื่อได้รับฟังคำฟังคิดของผู้น้อยไปแพร่หลายอย่างนั้นผู้ใหญ่ก็ดีใจนี่การที่ทำตนเป็นคนไม่แข็งกันด้างแต่ผู้ใหญ่เนี่ยประโยชน์มันเป็นอย่างนี้นี่ตอนหนึ่งที่กล่าวว่าไม่เย่อหยิ่งด้วยความทนนงตน นี่การถือตนว่ามีความรู้มีความสามารถมีความฉลาดอันนี้ไม่เป็นของดีเลยสู้อภิาจาญกรรมคือการถ่อมตนมาเสมอเสมอไม่ได้การถ่อมตนน่ะถึงว่าเป็นเสน่ห์ใหญ่แต่ว่าเราไม่ได้ถ่อมจนเลยไปก็มีโอกาสใช้ความคิดความอ่านให้มันเป็นประโยชน์เด่นก็เหมือนกับข้อแรกนั่นแหละ จะใช้วิธีการอย่างไรก็ใช้ด้วยวิธีการละบุญละม่อมจะสร้างกำลังใจเขาบุคคลผู้พบเห็นให้เกิดความรักต่นี้ท่านพูดต่อไปอีกว่าประกอบตะกิจที่เป็นสุจริตธรรมคือความจริงเป็นสัจจะอันหนึ่งที่ทรงความสุขให้แก่คนทุกคนและว่าพรมบาลีมีว่านัตถิโลพีละโหนนามะความลับไม่มีในโลก ในเมื่อโลกมันไม่มีความรับระเวทธรทมทุจริตว่าที่ไหนไม่ช้าเขาก็จับได้ในการปฏิบัติกิจในการสุจริตคือความบริสุทธิ์ใจตรงไปตรงมาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขน่าคิดท่านพูดอีกตอนหนึ่งว่าวาจาแต่ละถ้อยคำที่น่าฟังก่อให้เกิดไมตรีนี่ที่ท่านบอกว่า วาจาเนี่ยเป็นอาวุธที่มีความสำคัญมากการจะพูดอะไรออกไปนี่ต้องคิดก่อนอย่าใช้วาจาให้เป็นเครื่องกระทบก,กระเทือนใจตามที่องค์สมเด็จพระจอมตายุูงกล่าวว่าหนึ่งเราไม่พูดปดพูดปดเป็นวาจาที่ทุกคนไม่ชอบสองอย่าพูดคำหยาบ พูดคำหยาบก็เป็นวาจาที่คนอื่นไม่ชอบเหมือนกันสามอย่าใช้วาจาส่อเสียดยุยงให้เขาแตกรราวสิ่งกันและกันนี่มันจะมีผลร้ายมาถึงเราแล้วก็สี่วาจาเพื่อเจอเหลวไหลไร้ประโยชน์เราไม่พูดเป็นนั้นว่าวาจาเนี่ยเป็นของดีต้องระมัดระวัง ถ้าพูดพลาดไปคำเดียวประโยชน์ใหญ่อาจจะพ้นไปจากเราก็ได้หรือไม่ฉีนั้นชีวิตขอเราอาจจะตายก็ได้ในข้อต่อไปที่กล่าวว่าสงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควรตามสมควรหมายความว่ยาญาติก็ดีมิตรก็ดีถ้าเขาขาดไฟเราก็ให้ไฟว่าขาดน้ำล้วก็ให้น้ำ เขวขาดอะไรแล้วก็ให้สิ่งนั้นตามความเหมาะสมคําว่าตามสมควรไม่ใช่ทุ่มเทเกินไปถ้าว่าเขานำเอาไปกินดื่มสุราเมรัยเล่นการพนันนี่เราไม่ควรให้หรือไปใช้อรุ่ยช่วยแชกติดผู้หญิงหากินนอกบ้านอันนี้ไม่ควรให้แต่ว่าถ้าเราจะให้เพื่อการสงเคราะห์เขาหิวเราให้ื่อบรรเทาความหิว เขาเดือดร้อนให้บันเทาการเดือดร้อนอันนี้เป็นการสมควรน,นี้ก็ต้นเป็นตัวเสน่ห์นี่คราวาตน่าจะทํากันอาจารย์มาคิดว่าไม่ใช่แต่คราวาต์หรอกแม้แต่พระก็ควรจะทําเพราะว่าพระที่บวชมาจากคราวาตนี่ไม่แน่นักกว่าจิตใจท่านจะเป็นพระร้อยเปอร์เซ็นดีไม่ดีถ้าคัดค้านคา,า,าสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า แต่หวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคงจะเข้าใจว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ได้สอนเลืศลอยไปจนเกินความสุขปัจจุบันท่านสอนมีเหตุมีผลสอนคนให้มีความสุขในการครองเรือนด้วยสอนคนให้มีความสุขในการทรงตัวเพื่อธรรมะ เพื่อเกิดในภพต่างๆที่มีความสุขเช่นสวรรค์พรมโลกและนิพพานนี่เห็นว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมานเนะี่ยไม่ใช่เกินวิสัยที่คนนั้นหลายจะพึงปฏิบัติได้ว่ากันในข้อต่อไปท่านบอกว่าให้ความช่วยเหลือทั้งทางการงานและการเงินเท่าที่จะช่วยเหลือได้โดยไม่ด,ไดูดายอันนี้ไม่ต้องอธิบาย และก็สมคบกับผู้มีศีลเป็นผู้มีความทรงจำดีในด้านของธรรมะและปฏิบัติบำรุงสมณนะชีพรามเป็นนิจจะเป็นความสุขและบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ก็คงจะไม่ต้องอธิบายมากผู้มีศีลคือคนดีผู้พั้วสูตรเมื่อทรงจำมาได้ดีอย่างทรงจำพระไตรวิฎก นี่เรื่องนี้ก็อยู่ในพระไตรปิดกไม่ใช่มคาค้านพระพุทธเจ้าอ่ะเทวดาไม่มีผีไม่มีอะไรพวกเนี้ยแล้วก็การ,ป,รปฏิบัติเพื่อท่องเที่ยวนระกสวรรค์ไม่มีนี่พระพุทธเจ้าดานสอนไว้นะมีได้บมรุงสมณะชีพรามเป็นนิไหมายว่าเราให้ตามกิจที่เราไม่เกินความสามารถเอารับบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้ไม่ย้อนวิจารณ์กันในคำแนะนำในด้านคราวายของท่านบิทุระบรัณฑิตก็ยังไม่หมดแต่ว่าเวลามันหมดแต่ต้องขอลาบรรดา่านพุทธบริษัทไปก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บ,บรรดา่านพุทธศาสตน,นิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี